ไปแห้งแห้งเอาแห้งกันนั้นเออนั่นละชัดเจนชัดเจนนะครับ นี่มาเอาใจนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผานพวนหกใบยี่สิบสี่นิ้วครับ ควันบางๆครับควันบางๆนะครับคันนี้นะครับ น้ำหม้อน้ำครับ ชัดเจนครับสวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มาเอาใจคนงบน้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถสี่สูบนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถเช็คสภาพพร้อมใช้ทั้งหมดนะครับเก็บงานเก็บจุดรั่วซึมนะครับเช็คลูกหมากลูกปืนล้อเรียบร้อยนะครับตัวนี้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่เก็บงานทำสีใหม่สวยๆครับแถมหน้ากากท่อซิ่งให้นะครับคันนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาดสี่สูบนะครับสองเพลา four wheel